สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ กับครูชนิสลาสงวนไว้นะคะ หรือว่าครูส้มนั่นเองค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ยังคุยเกี่ยวกับเรื่องเซตอยู่นะคะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่แล้วก่อนนะคะ นั่นก็คือเรื่องการเขียนแผนภาพเวนในกรณีที่มีเซต3เซตนะคะ ถ้าเกิดว่ามี 3 เซตแน่นอนเราก็จะต้องมีวงกลมหรือวงรีหรือรูปปิดใดๆนะคะ ทั้งหมด 3 วงด้วยกันนะคะ อย่างในตัวอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนจะต้องรู้จักวิธีการใส่ข้อมูลในบริเวณต่างๆ ก่อนอื่นเราก็เลยมาดูบริเวณกันก่อนนะคะ มีบริเวณที่เกี่ยวข้องด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 8 บริเวณนะคะ อย่างในจอตอนนี้มีบริเวณ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ ซึ่งแต่ละบริเวณมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมาเริ่มต้นในการใส่ข้อมูลนะคะ นักเรียนจะเริ่มต้นจากบริเวณที่สำคัญก่อน นั่นก็คือบริเวณที่ 5 นะคะ เนื่องจากเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับเซต A B และ C นั่นก็คือเป็นบริเวณที่มีสมาชิกร่วมกันทั้ง 3 เซตเลยนะคะ จากนั้นค่ะไปใส่บริเวณ 2 4 และ 6 นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับเซต 2 เซตนะคะ ต่อไปค่ะมาเริ่มใส่บริเวณ 1 3 แล้วก็ 7 นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับเฉพาะเซตนั้นๆ เพียงเซตเดียวนะคะ อย่างเช่นบริเวณที่1เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสมาชิกที่มีอยู่ในเซต A เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนบริเวณที่ 3 ก็คือเป็นบริเวณที่มีสมาชิกอยู่ในเซต B เท่านั้น และก็บริเวณที่ 7 นะคะ เป็นบริเวณที่มีสมาชิกอยู่ในเซต C เท่านั้นนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้ก็คือบริเวณที่ 8 นะคะ เป็นบริเวณที่ไม่มีสมาชิกอยู่ในเซต A เซต B และเซต C แต่จะต้องมาอยู่ในบริเวณที่ 8 ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็เข้าใจวิธีการแล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือนักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะคะ บางคนอาจจะเริ่มจากบริเวณ 5 ก่อน หรือบางคนอาจจะเริ่มจากบริเวณ 8 ก่อน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญและจะทำให้นักเรียนง่ายต่อการเขียนแผนภาพเวนนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักบริเวณต่างๆก่อนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ คราวนี้ลักษณะในการถามนะคะ ข้อคำถามที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดกี่รูปแบบเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าคำถามที่จะเกี่ยวข้องกับแผนภาพเวนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ รูปแบบแรกเลยค่ะ เขาจะกำหนดข้อมูลมาให้ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนแผนภาพเวนออกมานะคะ ลองดูตัวอย่างค่ะ เช่น คุณครูมีข้อมูลมาให้ Universe หน้าตาเป็นแบบนี้ มีเซต A B หน้าตาเป็นแบบนี้ นักเรียนจะเขียนแผนภาพเวนออกมาได้อย่างไร นี่คือเป็นรูปแบบที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ รูปแบบที่ 2 ค่ะ ก็คือกำหนดแผนภาพเวนมาให้ แล้วถามข้อมูลจากแผนภาพเวนนั้นนะคะ เช่น มีแผนภาพเวนมาให้ แล้วก็ถามข้อมูลว่า Universe คืออะไร เซต A ได้แก่อะไรบ้าง เซต B ได้แก่อะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาคุยเกี่ยวกับรูปแบบที่ 1 กันก่อนนะคะ รูปแบบที่1เนี่ยค่อนข้างเป็นรูปแบบที่นักเรียนคุ้นชินมาแล้วแหละ เพราะว่าเราได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแผนภาพเวนไป 2 ครั้งแล้วนะคะ นี่ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้ว นักเรียนลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ สมมุติข้อมูลที่ให้มาเนี่ยเรามี Universe มีเซต A และ B นะคะ ดังนั้นนักเรียนเขียนกรอบสี่เหลี่ยมแทนเอกภพสัมพัทธ์ก่อนเลยค่ะ จากนั้นสังเกตข้อมูลค่ะว่าเซต A กับเซต B เนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไร ปรากฏว่าสมาชิกที่อยู่ในเซต A แล้วก็มีอยู่ในเซต B ด้วยเนี่ยก็ได้แก่ 1 ค่ะ 3 5 7 แล้วก็ 9 ค่ะ แสดงว่าเซต B ทุกตัวเนี่ยมีสมาชิกอยู่ในเซต B และก็ยังอยู่ในเซต A ด้วย ดังนั้นแสดงว่าสมาชิกทุกตัวอยู่ในเซต B แล้วก็อยู่ในเซต A แบบนี้เราจะเรียกว่า B เป็นสับเซตของ A ดังนั้นนักเรียนยังจำได้อยู่นะคะว่าถ้า B เป็นสับเซตของ A นั่นหมายความว่าสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน B ต้องอยู่ในเซต A ด้วยนะคะ วิธีการเขียนก็คือให้วงกลม B อยู่ด้านในและวงกลม A อยู่ด้านนอกนะคะ วงของ A อยู่ด้านนอกแบบนี้ แล้วนักเรียนก็เริ่มใส่สมาชิกลงไปได้เลยค่ะ นั่นก็คือในเซต B เรามีสมาชิกคือ 1 3 5 7 และ 9 ใส่ลงไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้สมาชิกในเซต B เรียบร้อยแล้ว ไปดูวงของเซต A กันบ้างค่ะ ตอนนี้วงของเซต A อย่าลืมว่าตอนนี้เรามี 1 3 5 7 และ 9 แล้วค่ะ ดังนั้นยังเหลือสมาชิกที่ยังอยู่ในเซต A แต่เรายังไม่ได้นำมาใส่ก็คือ 2 4 6 8 และ 10 นะคะ นักเรียนก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แผนภาพของเราก็จะสมบูรณ์แล้วหรือยังเอ่ย ยังค่ะ ตอนนี้อย่าลืมว่าเรามีข้อมูลในบริเวณที่อยู่รอบนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับเซต A และ B นะคะ ก็คือเลข 0 นั่นเองค่ะ ตอนนี้แผนภาพของเราก็สมบูรณ์แล้วนะคะ เรียบร้อย ต่อไปค่ะนักเรียนลองมาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ มี 3 เซตกันบ้าง มี 3 เซตเรารู้แล้วว่าวิธีการเขียนก็คือจะต้องมีวง 3 วง วงแทนเซต A เซต B และเซต C นะคะ คุณครูก็เขียนในรูปแบบอย่างง่ายได้เป็นแบบนี้ก่อน จากนั้นใช้วิธีการสังเกตเหมือนเดิมค่ะ คุณครูมองว่าเซต A B และ C เนี่ยมีสมาชิกร่วมกันเลยก็คือมีเลข 9 ค่ะ ดังนั้นเลข 9 เนี่ยจะต้องนำมาใส่บริเวณที่ครูแรงเงาเป็นสีเทาตรงนี้นะคะ ก็คือใส่เลข 9 ลงไปเลยค่ะ จากนั้นไปสังเกตในเซต A และเซต B ค่ะ เราจะต้องมีสมาชิกที่ร่วมกันในเซต A และ B นะคะ ก็คือตัวเลข 7 นั่นเองค่ะ นักเรียนก็นำ7มาใส่บริเวณสีส้มตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะดูในวงของเซต A และเซต C ค่ะ ปรากฏว่าในเซต A และเซต C ที่มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ก็คือเลข 5 นั่นเอง ดังนั้นคุณครูก็จะนำ5มาใส่บริเวณสีเขียวตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูวงของเซต B กับเซต C ที่มีสมาชิกร่วมกัน ปรากฏว่าสมาชิกร่วมกันก็คือเลข 6 ค่ะ คุณครูก็เลยนำ6เนี่ยมาใส่ตรงบริเวณสีม่วงตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนมองเฉพาะวงค่ะ มองเฉพาะวงของเซต A นักเรียนจะเห็นว่าสมาชิกที่อยู่ในเซต A แล้วเนี่ยได้แก่ 5 7 และ 9 นะคะ แต่ยังมีสมาชิกที่ยังไม่ได้ใส่นั่นก็คือ 1 และ 3 1 และ 3 เลยต้องมาใส่ในบริเวณสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ก็คือคุณครูก็ใส่ 1 และ 3 ลงไปนะคะ นักเรียนลองตรวจสอบได้เลยว่าในวงของเซต A นักเรียนเนี่ยมีสมาชิกครบหรือยังนะคะ ปรากฏว่าลองเช็คเรามี 1 3 5 7 และ 9 ตามข้อมูลที่อยู่ในเซต A เป๊ะเลยนะคะ จากนั้นไปดูวงของเซต B กันบ้างดีกว่าค่ะ ในเซต B วงกลมสีแดงตอนนี้เรามีข้อมูลคือ 6 7 แล้วก็ 9 แล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใส่เขาลงไปนั่นก็คือเลข 8 ค่ะ 8 ก็เลยต้องมาอยู่บริเวณสีแดงตรงนี้นะคะ จากนั้นลองไปดูวงของเซต C ค่ะ เซต C เรามี 5 6 และ 9 เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือเลข 2 นั่นเอง ดังนั้นเลข 2 ก็เลยต้องมาอยู่บริเวณสีฟ้าที่ครูแรงเงาตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วหรือยังเอ่ย เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมตรวจสอบว่าข้อมูลทุกอย่างในเอกภพสัมพัทธ์เราได้ใส่ครบหรือยังนะคะ ปรากฏว่าไปตรวจสอบเรามี 1 2 3 5 6 7 8 และ 9 นะคะ ยังเหลือสมาชิกที่ยังไม่ได้ใส่นั่นก็คือ 0 4 และ 10 ต้องมาใส่รอบนอกแบบนี้นะคะ แค่นี้แผนภาพเวนของเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ สรุปอีกหนึ่งครั้งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คราวนี้รูปแบบที่ 1 ผ่านไปเรามาลองดูรูปแบบที่ 2 กันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่สำคัญแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยด้วยนะคะ รูปแบบที่ 2 ก็คือมีการกำหนดแผนภาพเวนมาให้ แล้วก็ถามข้อมูลจากแผนภาพเวนนะคะ ก่อนอื่นเลยที่จะไปตอบคำถามลักษณะต่างๆ แบบนี้ นักเรียนควรจะต้องรู้จักบริเวณต่างๆ กันก่อนนะคะ เดี๋ยวครูส้มจะพาไปรู้จักกันนะคะ ดูตามสีได้เลยค่ะ นี่คือบริเวณที่ 1 นะคะ คุณครูใช้สีฟ้า บริเวณที่ 2 ครูใช้สีม่วง และบริเวณที่ 3 ครูใช้สีแดงนะคะ บริเวณที่ 4 ใช้สีเหลืองนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็รู้จักบริเวณต่างๆนะคะ โดยใช้สีเข้ามามีส่วนช่วยในการทำความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะ สรุปบริเวณต่างๆ อีกหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียนลองมาตอบคำถามไปพร้อมๆกับครูส้มเลยนะคะ บริเวณนี้ที่ชี้อยู่ก็คือบริเวณที่ 1 ค่ะ บริเวณสีม่วง บริเวณที่ 2 ค่ะ บริเวณที่ 3 คือสีแดงค่ะ และบริเวณที่ 4 คือสีเหลืองนะคะ ตอนนี้เด็กๆน่าจะแยกแล้วก็รู้จักบริเวณต่างๆ แล้วก็ความสำคัญของแต่ละบริเวณได้แล้วนะคะ คราวนี้นักเรียนคะเรามาลองตอบคำถามกันดีกว่าค่ะครูส้มจะเริ่มจากตัวแรกเลยคำถามข้อที่ 1 ถามว่าสมาชิกในเซต A ได้แก่อะไรบ้างนะคะ วิธีการดูง่ายมากค่ะนักเรียนดูไปพร้อมกับคุณครูส้มเลยนะคะ ดูที่วงของเซต A เลยค่ะเซต A เรามีสมาชิกอะไรบ้างนี่เลยค่ะ สีคุณครูได้ลงสีเอาไว้ให้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเซต A เนี่ยเรามีสมาชิกก็คือ 1 3 5 7 และ 8 นะคะ ดังนั้นคุณครูก็มาเขียนได้และสมาชิกที่อยู่ในเซต A เป็นไปตามนี้ค่ะ หรือจะเขียนแบบนี้เลยก็ได้ เขียนอยู่ในรูปตัวแทนเซตแบบชัดเจนเลยก็คือ A เท่ากับเซตนะคะ หรือว่าปีกกา 1 3 5 7 8 นะคะ แบบนี้ก็สมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะคำถามข้อที่ 2 ถามว่าจำนวนสมาชิกในเซต A หรือ NA เนี่ยมีเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ลองไปนับเลยค่ะ ในวงสีน้ำเงินเนี่ยมีสมาชิกกี่ตัวเมื่อกี้เราเขียนไปแล้วแหละ นับออกมาได้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันค่ะ ต่อไปค่ะไปดูข้อ 3 สมาชิกในเซต B แน่นอนค่ะ ถ้าถามเกี่ยวกับเซต B ก็ต้องดูในวงสีแดงค่ะ คุณครูก็ดูในวงสีแดงเลย ใครที่อยู่ในวงสีแดงนั่นแหละ ก็คือสมาชิกที่อยู่ในเซต B ทั้งหมด ได้แก่ 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ นักเรียนก็ใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเขียนในรูปแบบนี้ก็ได้ค่ะ คราวนี้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต B นะคะ หรือ NB หน้าตามีกี่ตัว มีจำนวนสมาชิกกี่ตัวค่ะ เรามาลองนับกันเลย ก็คือมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ก็คือเท่ากับ 5 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ถามว่าสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่ได้อยู่ในเซต B มีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แสดงว่าถ้าอยู่ใน A อย่างเดียวแต่ไม่อยู่ใน B ก็คือบริเวณที่ครูแลเงาอยู่แค่นี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือเลข 1 กับเลข 8 นะคะ ก็คือบริเวณที่ 1 นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 จำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่ได้อยู่ในเซต B นักเรียนก็อาจจะไปนับจากข้อที่ 5 ก็ได้นะคะ หรือว่าดูจากแผนภาพก็ได้ ปรากฏว่านับแล้วมีสมาชิกเท่ากับ 2 ตัวนะคะ ข้อ 7 ค่ะ สมาชิกที่อยู่ในเซต B แต่ไม่อยู่ในเซต A แสดงว่าอยู่ใน B อย่างเดียวค่ะ ก็ต้องเป็นบริเวณที่ 3 ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ บริเวณที่ 3 ที่เราแรงเงาเนี่ยค่ะ ก็มี 4 กับ 6 นะคะ เราก็ใส่ 4 กับ 6 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะในข้อ 8 ถามหาจำนวนสมาชิกที่อยู่ใน B แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเซต A นะคะ ก็นับในข้อที่ 7 ก็ได้ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็คือ 4 กับ 6 นั่นเองค่ะ ข้อ 9 ค่ะ สมาชิกที่อยู่ในเซต A และ B นักเรียนสังเกตคำว่าและนะคะ อยู่ใน A ด้วย และก็อยู่ใน B ด้วยนะคะ นั่นก็คือต้องอยู่ทั้งใน A แล้วก็อยู่ทั้งใน B ก็แสดงว่าเป็นบริเวณที่สมาชิกของเซต A กับ B ต้องมีร่วมกันนั่นเองค่ะ นั่นก็คือมองได้เลยค่ะ 3 5 และ 7 หรือว่านักเรียนอาจจะดูจากแผนภาพนะคะ ก็คือบริเวณสีม่วงบนจอนั่นเอง คือ 3 5 และ 7 ค่ะ โอเคค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะจำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และ B เมื่อสักครู่เรารู้และทราบแล้วว่าถ้าอยู่ในเซต A และ B ก็คือบริเวณที่ทับซ้อนกัน เป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A แล้วก็อยู่ในเซต B ด้วยนะคะ นั่นก็คือ 3 5 และ 7 ก็เลยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ ข้อ 11 ค่ะนักเรียน สมาชิกที่อยู่ในเซต A หรือเซต B สังเกตคำนะคะ ตอนนี้เป็นคำว่าหรือ แสดงว่าอยู่ใน A หรือ B ก็ได้ เราก็เลยไปดูในแผนภาพ ถ้าอยู่ใน A ก็คือตามแผนภาพนี้นะคะ ตามสีที่ครูแรงเงา ถ้าอยู่ใน B ก็คือตามนี้นะคะ ดังนั้นสมาชิกที่อยู่ใน A หรือ B ก็ได้แก่ 1 3 4 5 6 7 และ 8 นะคะ ตามภาพเลยก็คือ A ก็ได้หรือ B ก็ได้นะคะ ตามนี้เลย ดังนั้นจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A หรือ B นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ตามภาพเลย ต่อไปค่ะ ข้อ 13 สมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในเซต A และก็เซต B นั่นก็คือกรอบรอบนอกสีเหลืองที่ครูแรงเงาอยู่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือบริเวณที่ 4 ของเรามีสมาชิกที่อยู่ด้านนอกอยู่ คือเลข 0 กับ 2 ค่ะ ข้อ 14 จำนวนสมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในเซต A และ B เมื่อสักครู่นี้ก็คือมี 2 ตัวค่ะ และข้อ 15 ค่ะ สมาชิกที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ก็คือในกรอบตัวเลขที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ทั้งหมดเลย ก็ได้แก่ 0 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่ะ ข้อ 16 ค่ะ
จำนวนสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์
ก็มีทั้งหมด 9 ตัวค่ะ นักเรียนลองไปนับดูนะคะ คราวนี้ลองมาทำตัวอย่างแบบง่ายๆกันบ้างตอบไวๆได้เลยนะคะ จากแผนภาพ สมาชิกที่อยู่ในเซต A ก็คือ 3 5 7 NA เท่ากับ 3 ตัวค่ะ สมาชิกในเซต B ก็คือวงกลม B ทั้งหมดนะคะ ได้แก่ 1 2 3 5 6 7
จำนวนสมาชิกในเซตบี
นับแล้วค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันค่ะ ก่อนจะไปจำนวนนะคะ ไปดูสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B นะคะ ก็ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต A เนี่ยอยู่ใน B หมดเลย หรือกล่าวได้ว่า A เป็นสับเซตของ B นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B ก็ในเมื่อเราบอกว่าไม่มีสมาชิกเลย ดังนั้นก็เลยเป็น 0 ตัวนั่นเองค่ะ สมาชิกที่อยู่ในเซต B แต่ไม่อยู่ในเซต A ค่ะ ก็ได้แก่บริเวณที่ครูแลเงาเลยนะคะ ก็คือ 1 2 6 ค่ะจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต B แต่ไม่อยู่ในเซต A นับแล้วค่ะ มี 3 ตัวค่ะ สมาชิกที่อยู่ในเซต A และ B ค่ะ A และ B สังเกตคำนะคะ มีคำว่าและต้องอยู่ทั้งใน A ด้วย แล้วก็อยู่ใน B ด้วยนะคะ ก็คือ 3 5 7 จำนวนสมาชิกค่ะ มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ สมาชิกที่อยู่ในเซต A หรือเซต B มีคำว่าหรือค่ะนักเรียน แสดงว่าก็เอาหมดเลยค่ะ ได้แก่ 1 2 3 5 6 7 นะคะจำนวนสมาชิกนับแล้วค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัวค่ะ 13 ค่ะ ก็คือสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และ B เลย ก็คือรอบนอกค่ะ มีตัวเดียวก็คือ 4 ค่ะจำนวนสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และ B ก็เลยมีเพียงแค่ 1 ตัวนะคะ สมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ ได้แก่ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ดังนั้น NU ก็เลยเท่ากับ 7 ตัวค่ะ คราวนี้ค่ะวันนี้ก็จะมาสรุปความรู้ที่นักเรียนจะได้รับนะคะ เกี่ยวกับการถามคำถามเกี่ยวกับแผนภาพเวนนะคะ รูปแบบแรกเลยค่ะ ก็คือกำหนดข้อมูลมาให้แล้วก็ถามว่าแผนภาพเวนของเราจะวาดได้อย่างไรนะคะ ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะหรือรูปแบบที่2นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่นักเรียนอาจจะต้องพบเจอในข้อสอบบ่อยๆเลย ก็คือกำหนดแผนภาพเวนมาให้ แล้วก็ถามข้อมูลจากแผนภาพกับนักเรียนนะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ มีแผนภาพมา แล้วก็จะถามว่า Universe ได้แก่อะไร เซต A มีใครบ้าง เซต B มีใครบ้าง แบบนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้นักเรียนลองกลับไปทบทวนความรู้ แล้วก็ลักษณะการถามตอบ รู้จักบริเวณต่างๆของเซตให้ดีนะคะ วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน